สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ LED Food Light Solar Cell โคมไฟสปอตไลท์ดีไซน์ทันสมัยที่มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ช่วยผลิตพลังงาน มาควบคู่ไปกับรีโมทคอนโทรลที่ควบคุมการใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ โซลาร์เซลล์คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วนั้นยังช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ทั้งนี้พลังงานสะอาดยังเป็นพลังงานที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้จริง และสามารถใช้ได้อย่างไม่จำกัด โดยไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุผลนี้ทำให้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นที่นิยมที่ผู้คนหันมาใช้ทดแทนกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนหลักการทำงานของโซลาร์เซลล์นั้น จะเริ่มจากการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ส่วนใหญ่นิยมติดแผงในที่โล่งแจ้งหรือหลังคาบ้านนั่นเองค่ะ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ ก็จะจ่ายกระแสไฟไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เชื่อมต่อภายในบ้านหรืออาคารต่างๆ เราจะมาทดลองเปิดไฟสปอตไลท์ 60 วัตต์ ให้เห็นแสงสว่างกันนะคะ ทั้งนี้ก็จะมีหลักๆอยู่ 3 วัตต์ค่ะ คือ 60 100 และ 200 วัตต์ ซึ่งแต่ละวัตต์นั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าค่ะ สนใจหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสินค้าสามารถติดต่อได้ตามช่องทางท้ายคลิปนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ